เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนู by ยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ชื่นชมกับประวัติศาสตร์ความงดงามของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับที่นี่ครับนิทรรศน์รัตนโกสินทร์นะครับโดยที่นิทรรศน์รัตนโกสินทร์แห่งนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ร่วมสมัยนะครับที่สมบูรณ์แบบที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับเกี่ยวกับกรุงรัตนโกสินทร์นะครับโดยที่นี่นะครับเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับมากมายนะครับและยังเป็นศูนย์กลางนะครับการเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์นะครับศิลปวัฒนธรรมหรือประเพณีนะครับมากมายในกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยครับโดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับมีดำรินะครับที่จะพัฒนานะครับอาคารบริเวณถนนราชดำเนินกลางนะครับพัฒนาบูรณะนะครับแล้วก็ปรับปรุงครับให้เป็นอาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์นะครับที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับโดยหลังจากปรับปรุงแล้วนะครับก็ได้เปิดนะครับทำการนะครับให้สาธารณชนนะครับรวมถึงนักท่องเที่ยวนะครับได้เข้ามาใช้บริการที่นี่นะครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 เป็นต้นไปครับโดยการก่อสร้างบูรณะที่นี่นะครับก็เพื่อที่จะให้ผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมนิทรรศน์รัตนโกสินทร์แห่งนี้นะครับได้ภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ปลาบปลื้มนะครับเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะครับในยุครัตนโกสินทร์นั่นเองครับผมว่าเราเข้าไปชมข้างในกันดีกว่านะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเท็ดดี้หนีเที่ยวนะครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ภายในของนิทรรศน์รัตนโกสินทร์แล้วนะครับเรียกได้ว่าบรรยากาศเนี่ยหรูหราทีเดียวนะครับแต่ก่อนที่เรานะครับจะเข้าไปชื่นชมกับนิทรรศการด้านในนะครับผมว่าเราไปสอบถามผู้รู้กันดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่อบเชยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเท็ดดี้สวัสดีค่ะ
ครับรบกวนแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ค่ะอบเชยนะคะสันนิสาเศรษฐกำเนิดค่ะเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์อาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ค่ะ
ก่อนอื่นขอสอบถามก่อนเลยครับพี่
ค่ะ
นิทรรศการแห่งนี้เนี่ยจุดเด่นคืออะไรทำไมถึงเป็นรัตนโกสินทร์
ภายในเนี่ยเราก็จะพูดถึงประวัติศาสตร์
ครับ
ในยุครัตนโกสินทร์หรือว่าประวัติศาสตร์ของกรุงเทพที่เรายืนอยู่บนนี้แหละค่ะใช่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยแต่ว่าเราจะเน้นในเรื่องของเทคโนโลยีมากมายเลยในอาคารเราค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ครับ แล้วทำไมถึงเลือกที่จะเอาสิ่งนี้เข้ามาในนิทรรศการแห่งนี้ครับ
คืออันนี้เป็นเทคโนโลยียุคใหม่นะคะที่เด็กสมัยนี้เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของการเรียนรู้ด้วยตนเองเป็นหลัก
ครับ อ๋อ
เนื่องจากว่าการเรียนรู้ในลักษณะนี้เนี่ยจะเกิดการจดจำแล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็จะเรียนรู้ไปพร้อมกับความบันเทิงก็จะไม่น่าเบื่อ
มากกว่าปกติ แล้วนิทรรศการที่นี่มีกี่ห้องครับพี่
ค่ะเรามีทั้งหมด9ห้องนิทรรศการนะคะผู้ชมปกติเนี่ยจะใช้เวลาในการชมเนี่ย4ชั่วโมงเลย
9 ห้อง โอ้4 ชั่วโมงเอาละครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าสำหรับเด็กเล็กหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยเราก็แนะนำให้ชมครึ่งเดียวก่อนคือเลือกเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งก็ได้เราแบ่งไว้2เส้นทางเป็นเส้นทางละ2ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวลองเริ่มจากจุดทางด้านหลังก่อนก็ได้ค่ะตรงนี้นะคะเราเรียกว่าหน้าจอ
ครับ โอเคครับ
LED wall ค่ะก็จะแสดงตราสัญลักษณ์ของอาคารแล้วก็ชื่อของอาคารทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษคืออาคารเราเนี่ยเน้นในเรื่องของ Interactive เป็นหลักค่ะตรงนี้เนี่ยเวลาที่ผู้ชมโบกไม้โบกมือแบบนี้นะคะ
ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อนกบิน
ก็จะมี นกบินออกมาต้อนรับผู้ชมด้วยค่ะ
อ๋อนี่เอาจริงๆเพิ่งสังเกตนะเนี่ย
ค่ะตรงนี้นะคะถ้าเราสังเกตดีๆลักษณะสถาปัตยกรรมเราจะทำเป็นเหมือนอุโมงค์เราเลยเรียกส่วนนี้ว่าอุโมงค์เวลาเพื่อที่จะเกริ่นให้ผู้ชมเนี่ยค่อยๆเข้าสู่อดีตไปกับเราโดยผ่านแผ่นป้ายทางซ้ายขวาทางด้านนี้เลยโดยด้านนี้เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นภาษาไทย
อันนี้
ตรงนี้เรายังไม่เรียกว่าในส่วนของนิทรรศการนะคะ
ถือว่ายังไม่เข้านิทรรศการนะครับคุณผู้ชมขนาดแค่ทางเดินนะผมว่าเราเข้านิทรรศการกันเลยไหมครับพี่
ค่ะ ค่ะ ก็ตรงนี้เป็นนิทรรศการห้องแรกของเส้นทางที่2นะคะ
ห้องแรกเลยครับ
ค่ะชื่อห้องเรืองรุ่งวิถีไทยค่ะที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นโมเดลจำลองวิถีชีวิตความรุ่งเรืองของวิถีชีวิตของชาวไทยในอดีตตั้งแต่ยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ตรงนี้เราจะแสดงให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างวิถีชีวิตของชาวไทยที่มีต่อสายน้ำ
ครับ ค้าขาย
เป็นสำนวนที่ว่าเมาหัวราน้ำคือกิริยาตรงนี้ค่ะเวลาที่คนเมาในเรือเนี่ยเขาก็จะเริ่มโงนเงนโงนเงนจนแบบหัวใกล้ๆจะตกน้ำใช่คนไทยจะเรียกว่าราน้ำก็คือกิริยาที่อยู่ใกล้ๆผิวน้ำอะค่ะ
อ๋อเป็นที่มาก็เลยแบบว่า เออนะไม่น่าเชื่อ
ก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะ
นะครับ
โอเคถึงสถานีแล้ว
นี้ ถึงสถานีแล้วต้องหยุดแล้วก็ต้องเดินใช่ไหมพี่
ค่ะ ก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปชมหน้าตาของถนนเจริญกรุง
ครับ โอ้
ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาร้านรวงบนถนนเจริญกรุงซึ่งเป็นถนนสายแรกของเมืองไทยอะค่ะ เริ่มจากร้านแรกนะคะสยามอารยะตรงนี้ก็จะเป็นภาพโบราณเก่าๆที่หาชมได้ยากนะคะ ตรงนี้จะเป็นคลิปวิดีโอให้ชมด้วย
เป็นถนนเจริญกรุงสมัยก่อน
ใช่ค่ะ ที่ถ่ายโดยช่างภาพชาวญี่ปุ่นในสมัยนั้นนะคะ ร้านถัดไปห้างขายของฝรั่ง
ครับ
เนี่ยช่วงนี้นะเป็นช่วงของรัชกาลที่ 4
ครับ
ที่เริ่มมีชาวตะวันตกเข้ามาทำการค้าขาย
อ่า
ก็จะนำของที่คนไทยไม่เคยเห็นอย่างน้ำหอม
ครับ
สบู่ยาสูบยาเส้นอะไรต่างๆรวมถึงแผ่นเสียงทางด้านนี้ด้วย ร้านถัดไปก็ยังเป็นร้านยาไทย
กลิ่นเหมือนยาหอมเลยอ่ะ
สยามกัมมาจลเป็นธนาคารแห่งแรกของเมืองไทย
อืมเข้าไปเลยนะฮะ
ค่ะ ก็คือปัจจุบันนี้ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเอง ตรงนี้จะเป็นเครื่องนับเหรียญ
เอาเครื่องนับเหรียญ
ในสมัยก่อนค่ะเป็นเครื่องเป็นภูมิปัญญาเลยนะพอเวลาเกลี่ยเข้าไปถ้าครบเต็มลานเนี่ยก็จะนับได้200เหรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะสำหรับมุมนี้เนี่ยเราก็จะว่าเรื่องไปรษณีย์ไทย
ไปรษณีย์ไทย
โดยแสดงตั้งแต่หน้าตาของสแตมป์ชุดแรกของเมืองไทยก็คือชุดโสรส ค่ะ สำหรับตรงนี้เนี่ยเราเข้าสู่ยุคของสงครามโลกครั้งที่2
ครับ
ค่ะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมากมายเลยในสังคมไทย
ครับ
อย่างเช่นการที่เราเคยนุ่งผ้าแถบ
ครับ
โจงกระเบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นนุ่งกระโปรงสูงเหมือนสตรีตะวันตกมากขึ้น
ก็เปลี่ยนเป็น เสื้อ
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อที่ให้ชาวต่างชาติเห็นว่า
นี่คือจำลอง
ประเทศไทยเนี่ยเราก็ไม่ได้ด้อยอารยธรรม หลังจากช่วงสงครามเนี่ยก็จะมี คนก็จะโหยหาความบันเทิงต่างๆมากมาย
อ๋อ
ก็จะเกิดเป็นอารยธรรมอย่างเช่นในช่วงยุค 60 70 โดยเราได้ดึงจุดหลักๆของในยุคนั้นเนี่ยอย่างมาไว้ใน3ร้านแล้วก็ทั้งหมดในห้องนี้ด้วย
ครับ ครับ
เริ่มจากร้านแรกเลยแล้วกันนะคะลมโชยเกษาเนี่ยร้านนี้เนี่ยผู้ชมเนี่ยจะได้ทดลองเปลี่ยนทรงผม ก็ตรงนี้เนี่ยจะถ่ายหมู่ถ่ายคู่ถ่ายเดี่ยวได้หมด ถ้าชอบติดใจอยากกลับไปเป็นที่ระลึกเราก็แจ้งเจ้าหน้าที่ที่นี่เลย อันนี้เป็นวัฒนธรรมการดื่มกาแฟในสมัยก่อนจะไม่เหมือนกับคนเราในสมัยนี้
ยังไงครับ
คนสมัยนี้เนี่ยจะนิยมดื่มกาแฟตอนบ่ายตอนเหนื่อยหรือว่าเป็นช่วงเวลาแบบนั่งพักผ่อน
ครับ
แต่ว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเริ่มดื่มกันตั้งแต่เช้า ที่เขาเรียกว่าสภากาแฟค่ะพอช่วงเช้าเนี่ย
ก็มา ถกเถียงกันตั้งแต่เช้าเลย
ใช่ก็นั่งคุยสารทุกข์สุขดิบนั่งเล่าข่าวอะไรกันไปก็จะเริ่มตั้งแต่เช้า เวลาผู้ชมมาอยากฟังอะไรชอบใจหรือว่าอยากจะแบบว่าได้บรรยากาศเพลงเก่าๆคลอไปด้วยระหว่างชมห้องนี้เนี่ยก็มาเลือกเพลงกันที่นี่ได้เลยค่ะ
ก็มากดเลย
ค่ะก็เดี๋ยวหลังจากตรงส่วนนี้นะคะเราจะไปดื่มด่ำภาคภูมิใจกัน
ภาคภูมิใจด้วย
สำหรับห้องดวงใจปวงประชาค่ะ
ทำไมยุคนั้นมี BTS ด้วยเหรอครับมีบรรยากาศ
ก็ตอนนี้เป็นยุคปัจจุบันค่ะเราจะสื่อให้เห็นว่า
อ๋อยุคปัจจุบัน อ๋อ
เราเนี่ยเข้ามาที่ห้องนี้ด้วยเรือใช่ไหมคะ
ใช่นั่งเรือ
ผ่านยุคสมัยมาเรื่อยๆเนี่ยจนมาจบที่ BTS แบบนี้
นี่แล้ว BTS นี่จะพาเราไปที่ไหนครับ
ค่ะในห้องถัดไปนะคะดวงใจปวงประชาเนี่ย
อ๋อ
ก็จะพูดถึงพระราชกรณียกิจและก็พระราชประวัติของพระมหากษัตริย์ไทยทั้ง9รัชกาลเลยค่ะ ค่ะก็ทางด้านหน้าของเรานะคะจะแสดงพระราชประวัติแล้วก็พระราชกรณียกิจของทั้งรัชกาลที่8แล้วก็รัชกาลที่9ปัจจุบันค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น โอกาสดีของผู้ชมที่จะได้เห็นภาพหายากต่างๆที่เราไม่เคยชมด้วยค่ะ
ครับ ครับ อันนี้เราจะไปต่อที่ห้องไหนครับ
ก็เดี๋ยวเราจะตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้องสุดท้ายของเส้นทางที่2
อ๋อห้องสุดท้ายแล้วโอ้โห
ค่ะใช่ค่ะ
โอเค
ก็หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูเกร็ดประวัติศาสตร์ต่างๆ
ครับ
ในส่วนของเส้นทางที่1กัน
ได้ครับ
ค่ะ เราสามารถหาช่วงพศเกิดของตัวเองได้นะคะว่าช่วงนั้นเนี่ยมีเหตุการณ์ สำคัญอะไรบ้าง
โอ้โห ญี่ปุ่นเปิดใช้อุโมงค์รถไฟชินคันเซ็นการหลวงได้รับเลือกเป็นองค์กรดีเด่น แม็กไซไซ
ตอนนี้ก็เรามาอยู่ในห้องเกียรติยศแผ่นดินสยามนะคะสำหรับห้องนี้เนี่ยเราก็จะพูดถึงความงดงามของพระบรมราชวังทั้งหมด
ครับ
ทั้ง3เขต ห้องนี้เนี่ยหลักๆเลยเราก็จะโชว์ความงดงามตั้งแต่เขตพระราชฐานชั้นนอกชั้นกลางแล้วก็ชั้นใน
ครับ ชั้นในอ๋อ
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะแนะนำทางส่วนนี้นิดนึงให้คุณเท็ดดี้ดู น่าสนใจมากๆเลยก็จะเป็นแผนที่กรุงรัตนโกสินทร์ฉบับแรกที่สมบูรณ์ที่สุด
ฉบับแรก
ใช่ค่ะเราดูยังไงว่าสมบูรณ์เราจะเห็นป้อมทั้ง15ป้อม
อ๋อมี 15 ป้อม
รอบเกาะเลยใช่ค่ะปัจจุบันนี้เหลือไม่ถึงละก็บางป้อมก็หายไปแล้วถูกรื้อถอนไปบ้างหรือว่าในช่วงสมัยสงครามโลกเนี่ยก็ถูกระเบิด
อืม อ๋อ
พังไปบ้างก็มีนอกนั้นก็จะเป็นเส้นแม่น้ำเจ้าพระยาหลักๆ
นี่ยิ่งใหญ่อลังการสุดๆ
ทางด้านหน้าก็จะเป็น โมเดลจำลองพระบรมมหาราชวัง
อันนี้คือเหมือนเดะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นโมเดลที่แบบเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบที่สุดในเมืองไทยแล้วก็ว่าได้จริงๆที่เราเห็นแค่ตรงพระอุโบสถของพระแก้วมรกตเดี๋ยววัดพระศรีรัตนศาสดารามเนี่ยมุมเนี้ยเป็นแค่เขตพระราชฐานชั้นนอก
นี่แค่ชั้นนอก
แค่ชั้นนอกค่ะพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทคือสมัยก่อนเนี่ยชั้นเขตพระราชฐานชั้นกลางเนี่ยจะเป็นที่ที่
ครับ
พระมหากษัตริย์ไปใช้ออกว่าราชการทรงงานอะไรต่างๆค่ะไล่ไปเรื่อยๆทางด้านในสุดที่เป็นเรือนหมู่เล็กๆๆติดกันนะคะ
ครับ อืม คือยิ่งใหญ่มากเลย ครับ
เราจะเรียกว่าเขตพระราชฐานชั้นในที่เราเห็นนะคะ
ครับ
ตรงนั้นจะเป็นที่อยู่ของพระมเหสีเทวีเจ้าพระราชธิดาต่างๆ
ครับ
ที่เป็นผู้หญิงล้วน
บรรยากาศเปลี่ยนเลย
ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนเขตพระราชฐานชั้นนอก
ชั้นนอก
ค่ะ
อ๋อ
ก็จะประกอบไปด้วยวัดพระแก้วมรกตหรือว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามที่เรารู้จักกัน
ครับ อืม
ตรงนี้เราก็จะมีการฉายประวัติของพระแก้วมรกตนะคะแล้วก็รวมทั้งไฮไลท์ของห้องนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นพระแก้วมรกตเนี่ยในเครื่องทรงครบทั้ง3ฤดูในคราวเดียวกัน อีกส่วนหนึ่งนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเข้าเขตพระราชฐานชั้นใน ที่เล่าไปเมื่อสักครู่นะคะว่าปกติผู้ชายห้ามเข้า
โอเคครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้เข้าไปชมว่าสาวชาววังเนี่ยเขามีวิถีชีวิตแบบไหนกันบ้างค่ะ
<laughs> เป็นยังไง เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับประวัติศาสตร์ความรุ่งเรืองนะครับของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับเรียกได้ว่าเจริญรุ่งเรืองทีเดียวนะครับแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับครั้งหน้าครับสัปดาห์หน้านะครับผมก็ยังจะพาคุณผู้ชมนะครับอยู่ที่นิทรรศน์รัตนโกสินทร์แห่งนี้อีกเช่นเคยนะครับแต่ว่าช่วงหน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชิมอาหารไทยอร่อยๆย่านท่าเตียนกันครับจะเป็นที่ไหนเนี่ยชื่อร้านอะไรเนี่ยอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงที่3นะครับของรายการเท็ดดี้หนีเที่ยวนะครับตอนนี้ครับผมอยู่ที่นี่ครับหน้าร้านของโคโคนัทปาล์มนะครับร้านนี้นะครับติดอยู่กับถนนมหาราชนะครับภายนอกนะครับเป็นตึกแถว2ชั้นนะครับข้างในครับตกแต่งเนี่ยสีสบายตาครับเป็นสีน้ำตาลและอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับว่าผมจะพาคุณผู้ชมมาทานอาหารไทยครับร้านนี้นะครับเขาบอกว่ามีอาหารไทยหลากหลายทีเดียวครับจะเป็นยังไงจะอร่อยขนาดไหนผมว่าเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในร้านโคโคนัทปาล์มแล้วนะครับและที่นั่งข้างๆผมตอนนี้นะครับก็คือพี่หนุ่มนะครับเจ้าของร้านครับสวัสดีครับพี่หนุ่มครับสวัสดีครับรบกวนพี่หนุ่มแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมเศรษฐรัตน์ปิ่นรัตน์นะครับหรือชื่อเล่นว่าหนุ่ม เจ้าของร้านโคโคนัทปาล์มครับ
ครับตอนแรกผมคิดว่าผมมากินอาหารไทย แต่มาเจอชื่อร้านทำไมชื่อฝรั่งครับชื่อโคโคนัทปาล์ม
โคโคนัทปาล์มนี่คือ เนื่องจากต้องถ้ากล่าวมันจะยาวนิดหนึ่ง
อ๋อ
เดิมเนี่ยคือครอบครัวพี่ทำร้านอาหารมา
ครับ
30-40 ปีแล้วเนี่ย
โอ้โห
เสร็จแล้วเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเราก็ถูกชักชวนโดยกะทิชาวเกาะ กะทิชาวเกาะที่ก็มีการสร้างร้านแล้วก็ใช้ชื่อร้านไว้ว่าโคโคนัทปาล์ม
ครับ อ๋อที่เปิดตรงนี้เนี่ยโคโคนัทปาล์มที่ตรงถนนมหาราชเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วครับพี่หนุ่ม
ประมาณ 10 ปีครับ
10 ปีแล้วนะฮะนี้ลูกค้าที่มานี่ส่วนใหญ่ผมเห็นต่างชาติเดินเยอะเลย
ลูกค้ามันจะแบ่งเป็นประมาณสัก3แบบนะฮะ
ครับ
แบบที่1ก็จะเป็นคนไทย
คนไทย
ก็คือเป็นวัย กลางๆถึงผู้สูงอายุนิดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็จะมีช่วงเย็นก็จะเป็นเด็กนักเรียน
มีเด็กนักเรียนด้วยนักศึกษา
เสร็จแล้วช่วงบ่ายนี่ก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับ
อ๋ออย่างนี้ผมขอถามนิดนึงจุดเด่นรสชาติอาหารของร้านโคโคนัทปาล์มคืออะไรทำไมลูกค้าถึงมาเรื่อยๆทั้งวันอย่างนี้เลย
ด้วยความที่อาจจะเป็นอาหารที่ไม่รสจัดจนเกินไป
ไม่รสจัดจนเกินไป
แล้วก็ไม่ใช่รสกลางจนเกินไปครับและอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดลูกค้ามีความต้องการ
ไม่ ครับ
รสชาติแบบใดแล้วก็จะพยายามปรุงให้ตามใจลูกค้าครับ
พี่หนุ่มยกตัวอย่าง เมนูอาหารที่เรียกได้ว่า top hit เลยของที่ร้านโคโคนัทปาล์ม
ก็จะมี ขนมจีนซาวน้ำนะครับ
อันนี้ผมได้ข่าวมาถ้าสมมติว่ามาหลังแบบบ่ายๆเนี่ยไม่ได้กินแล้วขนมจีนซาวน้ำ
ครับเพราะว่า
มันคือความจริงเหรอพี่
แต่ซาวน้ำจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างจะหมดในแต่ละวันแน่นอนครับ
เพราะว่าต้องเตือนคุณผู้ชมว่าถ้าจะมาร้านโคโคนัทปาล์มเนี่ยแล้วอยากกินขนมจีนซาวน้ำซึ่งหาทานไม่ได้ง่ายๆแล้ว ก็ต้องมาก่อนบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสามประมาณนั้น
ใช่ครับดีที่สุดนะครับ
ไม่งั้นอดนะแล้วมีตัวอื่นที่อยากแนะนำไหม
ตัวอื่นก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอันนี้สูตรแบบต้นตำรับดั้งเดิมเลยหรือเปล่า
ใช่ครับเพราะว่าที่ร้านนี้ก็คือว่าคุณพ่อพี่ย้ายมาอยู่กรุงเทพ
ครับ
คุณแม่ก็ตามมาเสร็จแล้วก็มาเปิดร้านอาหารขึ้นในซอยสังเวชจนกระทั่งคุณชายถนัดศรีมาชิม
ครับ
แล้วก็ให้เราได้เชลชวนชิมในช่วงปีประมาณ 2514 ถึง 17 เนี่ยครับ
ครับเห็นพี่พูดมาขนาดนี้แล้วผมก็ต้องขอพิสูจน์ความอร่อยหน่อยนะครับพี่หนุ่ม
ครับ
งั้นขอดูหน้าตาอาหารแล้วก็ลองชิมไปด้วยกันเลยนะครับพี่โอเคครับ
เชิญทางนี้นะครับ
และที่เห็นอยู่นี่นะครับคุณผู้ชมครับคือเมนูที่แนะนำนะครับของทางร้านโคโคนัทปาล์มนะครับเรียกได้ว่าเต็มโต๊ะเลยมีหลากหลายเมนูมากๆนะครับกวนพี่หนุ่มด้วยละกันขอเมนูแรกเลยที่เมนูที่ขึ้นชื่อที่สุดใช่ไหม
ขนมจีนซาวน้ำนะครับ
ขนมจีนซาวน้ำ
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งสุโขทัยนะครับ
โอเคครับก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งสุโขทัยโอเค
แกงเขียวหวานไก่
ครับ
ปอเปี๊ยะทอด
ปอเปี๊ยะทอด
ไก่ทอด
ไก่ทอดนะครับ
อันนี้ลาบนางฟ้านะครับ
ลาบนางฟ้าครับ
ผัดไทยครับ
ผัดไทยครับ
และขนมก็จะเป็น ข้าวฟ่างเปียกครับอันนี้คือชามะนาวครับ
ชามะนาวและ3ถ้วยนี้เลยครับ
อันสีเขียวนี่คือพันตะไคร้ครับแล้วก็อันที่สองน้ำกระเจี๊ยบครับแล้วก็ชาเย็นครับ
กระเจี๊ยบ โอเคครับงั้นลองชิมทีละเมนูเลยนะครับพี่ รสชาติเข้มข้นจริงๆพี่
ครับ
เคล็ดลับคืออะไรครับพี่
ก็คือ ความสดของ
วัตถุดิบที่เราใส่เข้าไป
วัตถุดิบที่ใช้ครับ
แล้วก็สูตรที่เป็นแบบว่าต้นตำรับเลย
ซาวน้ำมันจะอร่อยก็เนื่องจากสมุนไพรของตัวเองที่เราใส่เข้าไปอาจจะเป็นพวกกระเทียมขิงสับปะรดนะครับ สิ่งพวกนี้คือต้องคัดแล้วก็พยายามให้เต็มที่กับลูกค้านิดนึงครับ
แล้วคือพอมันผสมกันปุ๊บมันก็ลงตัวแล้วก็อร่อยเลย
ใช่ครับ
กำลังดี คือตอนแรกคิดว่าก๋วยเตี๋ยวแบบนี้คือ เราต้องมาใส่ปรุงเพิ่มอะไรอย่างนี้แต่ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยของพี่นี่คือ ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มละ
ขอบคุณครับ
มันอร่อยเข้มข้นกลมกล่อม นี่ปอเปี๊ยะทอด
ครับ
ไก่ทอดใช่ไหมครับ
ครับ
กรอบจริงๆและที่สำคัญไม่อมน้ำมันนะใช่ไหมพี่
ขอบคุณครับ
คือรสชาตินี้ข้างในก็กลมกล่อมด้วยรสชาติปรุงมาอย่างดีตัวไส้ข้างในเนี่ย ไม่อมน้ำมันเหมือนกันนะฮะที่สำคัญเนี่ยข้างในนี่นุ่มมากทีเดียวนะ เรามาต่อกันที่ของหวานเลยนะฮะ อันนี้ ชื่อพี่บอกว่า
ข้าวฟ่างเปียกทำมาจากเม็ดข้าวฟ่างนะครับ
เม็ดข้าวฟ่าง เฮ้ยอร่อยนะพี่
ครับ
เออเพลินเลยอะ ตอนแรกคิดว่าจะเหมือนสาคูเต้าเต้าอะไรนะสาคูข้าวโพดสาคูเปียกอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือมันจะกลืนได้เลย
สาคูเปียก
อร่อยทีเดียว สุดยอดเลยครับคุณผู้ชม ถ้ามาร้านนี้นะครับ หรือว่ามาผ่านมาแถวนี้นะฮะห้ามพลาดนะครับ อาหารทุกอย่างแล้วก็ต้องตบท้ายด้วยข้าวฟ่างเปียก
ครับ
หาทานก็ไม่ใช่ง่ายๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ผมว่ามาคุ้นที่นี่ที่เดียวแหละครับ ที่ว่าจะมีขายนะฮะข้าวฟ่างเปียกครับ ก่อนที่ผมจะลาจากไปนะครับพี่หนุ่มมีอะไรจะฝากคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับว่าผ่านมาแถวนี้อยากจะมารับประทานอาหารอร่อยๆที่ร้านโคโคนัทฟาร์มนี่ต้องทำยังไงครับ
ครับถ้ามีโอกาสผ่านมาทางวัดโพนะครับหรือทางท่าเตียนปากคลองอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับร้านโคโคนัทฟาร์มนะครับ อยู่บนถนนมหาราชนะครับหาไม่ยากอยู่ติดถนนใหญ่ตรงข้ามวัดโพเท่านั้นนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเปิดปิดกี่โมงครับพี่
เปิดตั้งแต่ 11 โมงปิด 17 นาฬิกาครับ
11 โมงถึง 5 โมงเย็นแล้วเช้าทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หรือว่า
ครับผม เปิดทุกวันนะครับโดยหลักแล้วจะเปิดที่
เปิดทุกวัน
11 นาฬิกาครับ
เปิดทุกวันด้วยจันทร์ถึงอาทิตย์เลยโอเคมากันได้นะครับคุณผู้ชมครับ
จันทร์ถึงอาทิตย์ครับ
และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ก่อนที่จะจากกันไปนะครับพี่หนุ่มครับ ผมก็มีนิตยสาร Food News แล้วก็ Food Paper มอบให้พี่หนุ่มด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com